สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เปิดตัวแปลกนิดนึงนะคะ น้องมาใหญ่มาก ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องรุ่นนี้กัน <sighs> เหนื่อย เปิดกล่องรุ่นนี้กันนะคะ เปิดทางไหนเอ่ย น้องใหญ่มาก น่าจะเปิดฝั่งนี้ เปิดแล้วนะคะ เราจะมาดูกันที่ใบนี้กัน คุณคือใคร น้องคือใครนะคะ เรามาดูกันดีกว่า มาเปิดกันเลยนะคะ เช่นเดิมค่ะ กระเป๋าหลุยส์วิตตองค่ะ ดามิเย่เอซุนนะคะ เป็นดามิเย่สีขาว จะมีโค้ดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีถุงหลุยส์วิตตองตรงนี้นะ มีคนมากวน มีคนมากวนค่ะ มีคนมากวน อ่ะ แนะนำตัวนิดนึง มีคนมากวน ชื่อเปปเปอร์ค่ะ หนูชื่อเปปเปอร์ค่ะ มีคนมากวนค่ะ มีคนมากวน กวนการรีวิวกระเป๋าของคุณแม่ เรามาต่อกันเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ จะเป็นทรงช้อปปิ้งนะคะ ที่มีซิป นี่ ซึ่งที่เลือกซื้อรุ่นนี้มานะคะ เพราะว่าคิดเองว่าเราเอาไปใช้จริงๆอ่ะคงไม่เจอฝาแฝด แล้วเขาน่ารัก นี่รุ่นนี้ค่ะ ซึ่ง กิฟจำชื่อรุ่นไม่ได้ เนี่ยนะคะ หูจะเป็นคาวไฮค่ะ หูจะเป็นคาวไฮเนาะ แล้วก็เขาน่ารักตรงนี้ แล้วก็เขาเป็นใบไม้แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย ซึ่งเราปิดแล้วก็ล็อกตรงนี้ได้นะ มาพร้อมไปเปิดดูข้างในกันนะคะ ซึ่งด้านในใบนี้เปิดปุ๊บก็จะมีความสุขปั๊บเหมือนเดิม เพราะอะไรเพื่อนๆ เพราะมันเป็นสีชมพู เปิดเลยจ้า น่ารักมาก มาพร้อมบับเบิ้ลนะคะ ที่การส่งกระเป๋านะคะ แล้วก็มาพร้อมกุญแจค่ะ พร้อมกุญแจด้านใน ด้านในจะมี 3 ช่องด้วยกันนะคะ 2 ช่องด้านนี้ แล้วก็ 1 ช่องด้านนี้นะคะ 1 ช่องใหญ่ นี่คือสีมันสวยมากเพื่อนๆ มันใช่อ่ะ ตรงนี้มี brand stamp นะคะหลุยส์วิตตอง คือ อ๋อ ฉันอยากเข้าไปอยู่ข้างในจังเลย คือมันน่ารักมากเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาพร้อม เหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าหลุยส์วิตตองทุกใบนะคะ มีการ์ดค่ะ แล้วก็มีตัว code number กระเป๋าของเขานะคะ แล้วก็ มี ถุงใส่แม่กุญแจค่ะ มีลูกมาให้2 baby เรามาดู แม่กุญแจกันบ้างนะคะ บรรจุมาในกล่องกระดาษค่ะ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ห่อกระดาษมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่กุญแจนะคะ ด้านหนึ่งเป็นโลโก้ค่ะ LV นะคะ LV ซึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหลุยส์วิตตองปารีสนะคะ ไม่รู้ไปโดนหมึกที่ไหนมา เป็นเลอะกระเป๋าบ้างไหมเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมาลองแขวนกุญแจกันดูเนาะ ที่กุญแจนะคะจะต้องมี number ค่ะ ค่ะ 677 นะ แล้วก็ที่ลูกนะคะ ก็ต้องมี number เดียวกันกับแม่กุญแจ ประมาณนี้นะคะ เรามา ลองแขวนกันดูนะ ปิดออกแล้ว จะใส่ ตรงนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆแขวนแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเราจะสะพายเหรอ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ถ้าจะสะพายก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งน่ารักอะ หรือจะถือคล้องแขน คล้องแขน ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหน้ามีอีกหนึ่งช่อง เราจะลืมไปไม่ได้ นี่ช่องตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่ของได้เยอะเลย นะคะ โดยรวมนะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่คุ้มค่า มาก เพราะว่า เขายังเป็นรุ่นที่อยู่ในช็อปนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ในเว็บไซต์ยังมีอยู่ นะคะ คือกิ๊บไม่ค่อยชอบเพราะว่าตอนนี้ค่ะหลุยส์วิตตองทั้ง mirror ทั้งเกรด A ทั้ง original คือมีเยอะมาก แล้วก็เหมือนรุ่นบางรุ่นนะคะ ที่ได้รับความนิยมเยอะๆ งานก๊อปปี้เขาก็จะออกมาเยอะมาก ซึ่งเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะเราไม่รู้ว่าอุ้ยอันไหนมันแท้ อันไหนมันก๊อปคือเรามีความรู้สึกว่า เราอยากได้ใบที่เราใช้แล้วคนไม่ค่อยใช้ ไม่เจอฝาแฝดไม่เจอพี่น้องแน่นอนถือหรือเจอก็อาจจะน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกเป็นใบนี้มานะคะ ลอง ดูนะคะเผื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้เพื่อนๆตัดสินใจนะคะกับการที่จะซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีหลุยส์วิตตองหรืออยากลองเล่นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนะคะ ซึ่ง คือใบแรกจริงๆนะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆซื้อเป็นหลุยส์วิตตอง เพราะว่า 1 คือราคาสมเหตุสมผล 2 คืออายุการใช้งานคุณภาพนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น canvas หนังเขาจะทนน้ำ ถ้าเพื่อนๆอยาก รักษาหรือใช้ให้ได้ระยะนานยาวนานที่สุดนะคะ แนะนำให้เป็น Damier ตัวสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Damier Ebene เนาะ เพราะว่าสีน้ำตาลตัวนั้นนะคะจะขายต่อได้ราคาแล้วก็สีเขาจะไม่คล้ำ ค่ะ จะใช้ได้นาน เก็บรักษาไว้ได้นานด้วย ซึ่งถ้าเราใช้ในตัวที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็น cowhide เราควรจะซื้อหูกระเป๋าหรือพวกไหมพรมพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มารักษาเขานิดนึง เพราะว่ามือเรานะคะ ก็อาจจะไปจับอะไรต่างๆ นานามามากมาย แล้วเราก็ต้องมาจับกระเป๋าต้องมาเปิดกระเป๋าอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะ save เขานิดนึง เพราะว่ากระเป๋าใบหนึ่งก็ไม่ใช่พันสองพันเนาะ เพราะของแบรนด์เนมทุกอย่างค่ะ ที่มันมีราคาของมัน มันก็มีอายุการใช้งานที่เหมาะสมกับราคาด้วย ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะสำหรับที่กิฟอยู่ ตรงนี้มานะคะ อยู่ตรงนี้หมายความว่าคือกิฟเป็นคนชอบกระเป๋า เราก็จะดูทั้งกระเป๋ามือหนึ่งทั้งมือสองทั้งทุกอย่างคือดูหมดเลย เราก็จะดูเรื่องราคาดูเรื่องคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ ว่ากระเป๋ายี่ห้อไหนเอ้ยมันอยู่ไปหลายปีแล้วมันยังอยู่ยังทนนะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหลุยส์วิตตองก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่อยู่ทนแล้วก็ใช้ได้ยาวนานมาก เพราะว่าเห็นรุ่นวินเทจเยอะๆตอนนี้ค่ะ ที่ทุกคนเอามาเปลี่ยน cowhide กันบางร้านเอามาเปลี่ยน cowhide อะไรเงี้ยคือสภาพซิปสภาพตัว canvas เขายังโอเค หรือตอนนี้นิยมการที่ใช้หลุยส์วิตตองแบบแปลงร่างหลุยส์วิตตอง โดยการที่เอาหนังหลุยส์วิตตองเนี่ยค่ะไปแปลงเป็นทรงใหม่ ซึ่งหนังเขาก็ยังใช้ได้อะหนังเขาทนมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเพื่อนๆนะคะ แนะนำอยากให้มา ลอง หันมองที่หลุยส์วิตตองดูนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรก วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย